สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องเอกชัย channel คือเก่าเนาะ
ครับวันนี้ก็ พาพี่น้องมาเบิ่งเลาะเบิ่งไร่มันไร่ ราบ
มื้อนี้ก็มาเลาะเบิ่งไร่เบิ่งนาคือเก่าดอกพี่น้องขณะนี้ก็
หลังจาก เราดำเนาะว่าใจ
สิพาพี่น้องมาเบิ่งว่า
ว่ามันสิเป็นแบบ
ข้าวที่เฮาดำผงเมื่อ3อาทิตย์ก่อนมันสิเป็นจังไดเนาะ อันดับแรกเนี่ยมาเบิ่งไอ้ไร่มันซะก่อนพี่น้องมันนี่ก็หลังจากปลูกไปได้2เดือนกว่าๆเนาะ หลังจากใส่ปุ๋ยใส่ขี้ฝุ่นไปแล้วก็จะประมาณนี้ล่ะพี่น้อง พอได้คือต้อยดอกคือแนมเบิ่งเพราะว่ากำลัง งามเนาะถือฝนมากอะถือปุ๋ยถือฝนแล้วก็เริ่มจะเริ่มงอกงามขึ้นเต็มที่แล้วพี่น้อง คาดว่าถ้าผีบ่คามาบ่เหยียบนี่ก็คือว่าคือสิได้พอได้ป่นได้แจ่วอยู่ดอกพี่น้องปีนี้ ถือว่างามอยู่เนาะมันเฮาปีนี้ เบิ่งภาพรวมเลยเนาะภาพรวมแล้วก็ถือว่าใช้ได้อยู่ งามอยู่พี่น้อง เพราะว่ามันพอปุ๋ยพอขี้ฝุ่นเนาะ สภาพทั่วๆไปก็จะประมาณเนี่ยพี่น้องให้มันเฮาปีนี้ ปีกายนี่บ่งามปานนี้เนาะปีนี้รู้สึกว่าจะพอปุ๋ยเนาะ พอปุ๋ยพอฝุ่นเนาะก็เลยงามขึ้นกว่าเก่าได้จักหน่อย คันมันบ่หึมฝนบ่หึมบ่หยังก็คิดว่าคงสิ ไคกว่าปีกายอยู่พี่น้องปีกายนี่มันหึมหลายมันเน่าหลายเนาะปีกายฝนเซว่าไงไอ้น้ำเซหลายเนาะปีนี้ คือไคกว่าปีกายนี่อยู่ ที่นี่ก็มาเบิ่ง น้ำในสระหน้าเฮาเนาะหลังจากมื้อนั้นเฮาดำน้ำเฮาจะสูบเอาจนหมด อยู่ในสระจนขอดพี่น้อง สภาพในสระเฮา มื้อนั้นน่ะบ่มีน้ำจักเม็ดจนเบิดนะ อันนี้ก็คือสภาพหน้าที่เฮาดำมื้อนั้นเนาะ ตามเลี่ยมๆจะมีน้ำแต่ขอบสระนี่ล่ะแต่
ไถนามาเมื่อ
ทั่วไปก็แถวนี้ก็เป็นดำผงเบิดพี่น้อง หลังจากดำมาได้ประมาณ 3-4 อาทิตย์เนาะก็ฝนตกมาใส่ก็เขียวขึ้นเขียวขึ้นล่ะพี่น้อง ก็ได้เวลาหว่านปุ๋ยหว่านขี้ไก่เลยเนาะ หว่านปุ๋ยหว่านขี้ไก่รอเพิ่นขึ้นแล้วเนาะน้ำก็มีแล้วพี่น้องเพราะว่าฝนมาเมื่อวานเมื่อก่อนนี้เนาะ เพราะว่า ช่วงเฮาดำเนี่ยมันจะเป็นหน้าผงเนาะพี่น้องบ่มีน้ำเลยเนาะ จะมีน้ำเฉพาะให้ที่แนมเห็นนี่ล่ะ มื้อนั้น สูบน้ำจากสระนี่ใส่เด่นได้ให้บ่เต็มให้เนาะได้น้อยนิดนึงได้เครื่องให้ว่าซั่นซะ นอกหันก็ดำผงหมดพี่น้องเบิ่งสภาพแล้วบ่เป็นตาได้กินดอกช่วงดำน่ะเนาะ แต่ว่าตกมาไอ้ปัจจุบันนี่มื้อนี้เนาะก็แถวๆนี้ดำผงหมดพี่น้องนี่ หลังจากผ่านมา 3-4 อาทิตย์ก็เขาก็เริ่มเขียวแล้วพี่น้องเริ่มเขียวเริ่มจะแตกกอแล้วว่าฝนมาตกมาใส่เนาะ ก็นับว่าบุญคุณข้าวน้ำนี่เฮานี่ก็ ทนหลายพี่น้อง มันอยากให้คนกินเนาะ ปกติแล้วเป็นพืชอย่างอื่นนี่จะตายแล้วพี่น้อง คันแล้งคักปานนั้นเนาะ อันนี้ข้าวน้ำทำปลานี่เพิ่นรู้สึกว่าเพิ่นจะทนพอสมควรเนาะ อยากให้คนได้อยู่ได้กิน ถือว่านี่ละ บุญคุณข้าวคุณน้ำแม่โพสพเพิ่นบ่ตายง่ายๆ พี่น้อง ทีนี้ก็ได้เวลาหว่านขี้ไก่พี่น้อง เพราะว่ามีน้ำแน่นอน นั่นก็หว่านขี้ไก่ละ เพื่อให้เพิ่นจะแตกกอ ตั้งกอ แตกกอเนาะ อีกบ่กี่เดือนแล้วก็จะถอกจะมาเลยเนาะ ช่วงนี้ก็มีน้ำอยู่พี่น้อง ขี้ฝุ่นเฮาก็กำลังเริ่มแตก น้ำก็แดง น้ำหยังเลยเนาะ น้ำขี้ฝุ่นแช่น้ำ บรรยากาศไฮ่นาเฮาจากมื้อนั้นกับมื้อนี้มันต่างกันแฮงพี่น้องเอ้ย มื้อนั้นบ่มีน้ำ เตะดินไงกุนๆ เนาะ ปีนี้ข้าวเฮาจะเริ่มจะได้ที่เลยเนาะ เริ่มแตกแล้วก็มีเนาะ พองมีน้ำ สำหรับปีนี้ก็จะประมาณนี้พี่น้อง เอามาให้เบิ่งซื่อๆ ดอก